สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างเหมือนเดิมนะครับ ในเมื่อเรา ถอดล้อถอดท่ออะไรทำงานเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการใส่ท่อก็ อ่าเป็นขั้นตอน สุดท้ายนะครับ ในการถอดล้อถอดอะไร คลิปนี้นะครับก็จะพามาใส่ท่อนะครับ yamaha ttx นะครับ ซึ่งผมได้ถอดอ่าเตรียมการรอไว้แล้ว ซึ่งน็อตจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ จะมีน็อต จะมีน็อตยึดอ่าคอท่ออยู่สองตัว แล้วก็น็อตยึด ท่อตรง swing arm นี่ครับ ตรงเครื่องนะครับ ทั้งหมดเป็นสี่ตัว พอดีๆเด้อพี่น้อง ระวังมันหายเด้อ เวลาทำอะไรอย่างก็ จำกันไว้เด้อ จากจุดไหนไปจุดไหนจำไว้ให้ดีนะครับ พี่น้องตั้งกล้องไว้เลยเด้อ เรามาเริ่มกันเลยครับก็ จับท่อใส่นะครับ นี้ผมจะ ผ่าดูที่คอท่อนะครับ เนี่ย เห็นไหม คอท่อตรงนี้ก็ สวมให้ตรงๆครับ มันจะมีประเกนอยู่ติดอยู่คอท่อนะครับ สวมคอท่อไปแล้วก็ยึดน็อตขันตรงอ่าขันหลวมๆก่อนนะครับสองตัว เป็นเบอร์สิบสองนะครับ แนะนำให้ใช้ขาตั้งเดียวนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะครับ เวลาเรานั่งได้องศาขันนะครับ แล้วก็ตัวทีนะครับ มันจะขันง่ายนะครับ ถ้าขึ้นขาตั้งคู่มันตัวทีเรามันยาวนะครับ ขันยาก เห็นไหม ก็ยก ยกท่อขึ้นมานะครับ สวมไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาน็อตตัวเนี้ยขันขันไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องขันแน่น ขันล็อกไว้เฉยแล้วก็มาดูข้างในนี้นะครับ ข้างในนี้ เห็นไหม ข้างในนี้จะมีรูน็อตอยู่ รูน็อตอยู่สองรูนะครับ สวมไม่เข้านะครับเนี่ย มันก็จะเข้าพอดีเลย เข้าพอดีเป๊ะแล้วก็ ล็อกน็อตตัวนี้ไว้เลย ใส่น็อตไว้ก็ได้สองตัวไม่ต้องแน่นนะคาไว้เฉยขันไว้พอตึงๆ แล้วก็เอาน็อตเบอร์สิบสองนะครับขันเข้า ตรงนี้นะครับก็ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบนและล่างเบอร์สิบสองขันให้แน่นเลยนะครับเนี่ย ขันให้เท่าๆกันนะครับเนี่ยบนและล่าง เห็นไหม ตัวล่างแล้วก็ตัวบน เนี่ยตัวล่างแล้วก็ตัวบน ขันไปเลยนะครับ เมื่อขันเสร็จแล้วนะครับก็ ตรงนี้อีกสองตัวนะครับเบอร์สิบสองขันให้แน่นก็เป็นอันจบนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการใส่ท่อนะครับสี่ตัวนะครับน็อตนะครับหนึ่งสองสามสี่ มีแค่นี้นะครับจุดยึดน็อตก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูน็อตที่คอท่ออีกทีนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้ ก็แน่นแล้วนะครับย้ำให้แน่นเลยนะครับ พอตึงๆนะครับอย่าแน่นนะครับเดี๋ยวถ้าแน่นเกินไปเดี๋ยวขาดนะครับเดี๋ยวปัญหาปัญหางอกนะครับงานงอก นี่นะครับสองตัว เสร็จแล้วนะครับการใส่ท่อ yamaha ttx นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ